สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่หลังบ้านค่ะ วันนี้นะคะเข้าสวนโซนใหม่ค่ะ ก็ตื่นเช้ามาเลยนะคะทำสวนตอนเช้านะคะ แดดอ่อนๆนะคะกำลังสบายค่ะ แล้วก็รู้สึกสดชื่นนะคะ ก็ตื่นมาเนี่ยทานกาแฟแล้วก็นั่งคิดว่าเอ๊ะวันนี้จะทำอะไรนะคะ ปลูกอะไรตรงไหนนะคะ ก็วันนี้นะคะตัดสินใจนะคะ ปลูกกุหลาบนะคะล็อตแรกค่ะ ที่จะมาลงสวนโซนใหม่นะคะ ซึ่งกุหลาบที่เราจะเอามาลงเนี่ยเป็นกุหลาบที่เราย้ายมานะคะ จากสวนกุหลาบอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นสวนกุหลาบที่แรกนะคะที่เราจัดนะคะ ซึ่งสวนกุหลาบตรงนี้เนี่ยจะอยู่ใกล้บ้านนะคะ แล้วก็มันจะเป็นเนินลงไปข้างล่างนะคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่ปัญหาหนึ่งคือช่วงหน้าฝนเนี่ยน้ำจะขัง เพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่แบบเป็นดินที่เราขุดลงไปนะคะ แบบว่าคือหน้าดินปกติเนี่ยจะจะคือเหมือนอย่างเงี้ยตรงเนี้ยดินตรงเนี้ยจะเป็นหน้าดินปกติ แต่ส่วนตรงเนี้ยอ่ามันจะเป็นดินที่เราขุดลงไปแล้วก็ทำกำแพงเหมือนเหมือนลงอ่าลงห้องใต้หลังคาหรือห้องใต้ดินอะไรอย่างเงี้ย คือคล้ายๆกับว่าแบบเราต้องเดินลงไป แล้วพอเราขุดลงไปเนี่ยชั้นหน้าดินเนี่ยมันจะเป็นอ่าเป็นหินนะคะ ส่วนมาก แล้วเวลาปลูกอะไรเนี่ยจะไม่สวย คือปีแรกที่ปลูกเนี่ยสวยมากสวยทุกอย่าง แล้วก็พอกุหลาบเขาเริ่มจะโตไปสักพักนะคะ รากก็จะเริ่มช้อนชัยไปเจอแบบเจอดินเจอหินที่มันแบบว่าเป็นแข็งๆอะค่ะ ก็หลังจากปีแรกเนี่ยก็เลยเริ่มจะไม่ค่อยสวย เราก็เลยคิดว่าโอเคถ้าไม่สวย <laughs> ก็อย่าฝืน เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะย้ายออกมา แล้วกุหลาบที่เราย้ายออกมาวันนี้เนี่ยจะเป็นกุหลาบ Boscobel นะคะ แล้วก็กุหลาบ Charlotte ค่ะ ซึ่งเราเอาไปปลูกน่าจะปีปีที่แล้วหรือว่าปีครึ่งที่แล้วเราไม่แน่ใจ แต่ว่าตั้งแต่ปลูกไปเนี่ย เขาไม่สวยเลย ก็คือแบบไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เข้าไปดูว่าแบบเออมันไม่มีความสวยให้เห็น แล้วแบบสักพักก็พอฝนตกเนี่ยน้ำนองเราก็เลยทิ้งไว้นะคะ วันนี้นะคะเกริ่นซะยาวเลยค่ะ <laughs> ก็ตัดสินใจย้ายนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ตอนนี้ย้ายมาละ งั้นเดี๋ยวไปปลูกด้วยกันเลยนะคะ นี่ค่ะหกต้นขุดมาแล้วนะคะ จะมี Charlotte สามต้นนะคะ แล้วก็ Boscobel อ่าสามต้นค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ดูสภาพดิน ยังมีดินแบบว่าจากถุงถุงขาวยังติดอยู่เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเคาะตรงนี้ออก แล้วก็เดี๋ยวปลูกลงไปเนี่ย จะปลูกให้มันแบบว่ามีแต่รากอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยกระดูกป่นนิดนึง ก็ปุ๋ยกระดูกป่นนะคะ หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ เราตัวนี้นี่เราซื้อที่ตลาดคำเที่ยงนะคะ พอดีว่ามันบางทีมันก็มีบางทีมันก็ไม่มีไง ก็เลยเจอก็เลยแบบว่าซื้อมาเนี่ยค่ะเผื่อใครอยากได้ลองไปหาดูนะคะ คือมันก็คงมีหลายยี่ห้อนะคะ เพราะตัวนี้จะช่วยให้รากเดินเร็วนะคะ ก็คือจะใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนอ่าหนึ่งช้อนชาต่อหนึ่งต้นนะคะ ให้รากเขาแบบว่าอ่าเดินเร็วแล้วก็จะได้ฟื้นตัวเร็วๆค่ะ เนี่ยค่ะ ผ่านมา หนึ่งปีกิ่งก้านเยอะมาก ก็สภาพสภาพตัวต้นโอเคนะคะ แข็งแรงค่ะ แค่ไม่มีใบ ก็เดี๋ยวเอาลงใหม่แล้วก็ให้เขาโดนแดดให้เยอะขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ Charlotte ค่ะ โอเคค่ะ ไปปลูกกันเลย นี่ค่ะ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ หก ต้นค่ะ ก็ตรงนี้เป็น Boscobel นะคะ เรียงกัน สาม ต้นนะคะ แล้วก็ตรงนั้นเป็น Charlotte ค่ะ โอเค มีอ่าดอกไม้ที่เราอยากจะย้ายมาเพิ่มนะคะ เดี๋ยวขอไปขนมาก่อน เช้านี้ปลูกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเข้าไปดื่มกาแฟก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาออกมาดูค่ะ เสร็จแล้วค่ะ งานเช้านี้นะคะ ก็ไม่ได้หนักมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้เบามาก ก็กำลังได้เหงื่อนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ เราเอาใบไผ่นะคะ ที่แบบร่วงแล้วก็แห้งนะคะ เอามาคลุมดินค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะกำลังจะเข้าหน้าแล้งนะคะ แล้วก็ถ้าเราลดน้ำตรงนี้กลัววัชพืชจะขึ้นเร็วค่ะ ก็เอามาใช้แทนกาบมะพร้าวนะคะ นี่ค่ะ เรามีต้นไผ่อยู่นะคะ สามต้น หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ ได้มาตอนที่ซื้อที่ดินตรงนี้แหละค่ะ ก็ไม่ได้เอาออกนะคะ เอาเก็บไว้นะคะ เพราะว่าสวยดีค่ะ ช่วงหน้าฝนนี่คือเขียวสวยมากๆ เนี่ยค่ะ ก็เอามาใช้ประโยชน์นะคะ เอามาคลุมดินค่ะ แล้วก็สรุปที่ปลูกวันนี้นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ เดี๋ยวพาเดินดู เดี๋ยวนะ เหนื่อย <laughs> หอบอีกละ ก็จะมีต้นนี้นะคะ ไอริส นะคะ ตัวนี้ให้ดอกสีเหลืองนะคะ ต้นนี้เราปักชำจากต้นที่เรามีอยู่ละ ปักชำในตะกร้านะคะ ก็เป็นหลายเดือนแล้วแหละ ก็คือปักไว้ช่วงหน้าฝนนะคะ พอเขาติดก็ตอนนี้ คือปักตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยอะ เล็กแบบเนี้ย แล้วก็ตอนนี้เขาก็โตขึ้นมานิดนึงละ น่าจะยังไม่ให้ดอกนะคะ ก็เดี๋ยวเอามาปลูกตรงนี้ค่ะ ประหยัดได้อีกนิดนึง แล้วก็จะมีฟ้าประดิษฐ์นะคะ เมื่อกี้ยังไม่บานตอนย้ายมาตอนนี้เริ่มบานนิดหน่อยละ เพราะว่าเขาเหมือนจะได้แดดนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวสักพักจากนี้ก็เดี๋ยวจะได้แดดเต็มโซนเลยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็มีกุหลาบนะคะ ตรงนี้ชาลอตสามต้นนะคะ แล้วก็ Boscobel สามต้น แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีฟ้าประดิษฐ์อีกกลุ่มหนึ่ง อันนี้คือแบบตอนถอนออกมาคือมัน <laughs> รากกระจุยกระจายมากก็เลยเอามาแบบว่าใส่เป็นสองกอนะคะ คือตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกน่ารัก คืออยากได้สีฟ้ามาปนกับสีชมพูอ่ะ เนี่ยเรามีสีชมพูจากต้นหลิว แล้วก็เดี๋ยวจะมีสีเหลืองจากแบบว่ากุหลาบอะไรด้วยเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ แดดกำลังจะมาเลยนะคะ ผู้ช่วยก็ไปไปมามายังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลย สงสัยจะหิวละ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาหันมา มุมนี้ เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานิดนึงนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะมาอัปเดตอีกทีนะคะ ส่วนนี้นะคะ รอกุหลาบเริ่มเซ็ตตัวนะคะ รากเดินดี แล้วก็อาจจะเริ่มมีดอกเร็วๆนี้ค่ะ แล้วก็ดอกไม้อื่นๆด้วยนะคะ เดี๋ยวคงได้มาปลูกเพิ่มนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ